สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการหนี้แผ่นดินกันทาง TNN2 อีกครั้งหนึ่งนะคะทุ่มครึ่งโดยประมาณค่ะวันนี้ดิฉันก็ยังมีประเด็นเรื่องของนมมาคุยให้คุณฟังต่อนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เรามีความพยายามมากค่ะที่จะให้คนไทยนั้นดื่มน้ำนมให้มากขึ้นในขณะเดียวกันเราก็ต้องไปแข่งขันกับตลาดต่างประเทศด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งปลายปี 58 แน่นอนเราต้องเข้าสู่ AEC แล้วค่ะแล้วก็ผลิตภัณฑ์นมชนิดหนึ่งของบ้านเรานะคะที่เป็นที่ยอมรับกันมากเลยก็คือ CP Meiji มีกระบวนการมีขั้นตอนมีวิธีการต่างๆรวมถึงการพัฒนาซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะสำหรับการส่งสินค้าไปสู่ตลาดต่างประเทศของบ้านเรานะคะเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรน่าสนใจแค่ไหนไปพบกับคุณสุจริต มัยลาภนะคะท่านเป็นกรรมการผู้จัดการของ CP เมจิจำกัดค่ะสวัสดีค่ะคุณสุจริตค่ะ
สวัสดีครับ
ยังคุยกันต่อค่ะ เพราะว่าที่เราคุยค้างต่อกันมาจากคราวที่แล้วเนี่ย
ครับ
คราวที่แล้วเราก็คุยกันไปว่าเรามีนมหลากหลายชนิดมาก
ครับ
แต่ ก็มีคำถามอยู่เหมือนกันว่าอยากทราบนิดนึงคือเราพูดกันถึงคราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของการควบคุมคุณภาพด้วย
ครับ
แต่ว่าเล่าให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมคะว่า นับตั้งแต่ที่เราได้รับน้ำนมดิบเข้าไปเนี่ย เราต้องเข้าไปควบคุมคุณภาพนับ1 2 3 4 5กันอย่างไรบ้างเผื่อท่านผู้ชมจะได้สงสัยหายสงสัยว่านมที่เรากินเข้าไปนั้นนะที่เขาพูดกันถึงคุณภาพ
ครับ
นั้นมันคือยังไง
ครับผม เรื่องคุณภาพเนี่ยก็จะต้องเริ่มกันตั้งแต่ต้นน้ำนะฮะกลางน้ำและปลายน้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้นน้ำที่เราพูดถึงเนี่ยหมายถึงว่าน้ำนมที่ได้รับมาจากเกษตรกรนะฮะ
พอรับออกมาแล้ว
รับเกษตรกรรีดนมวัวนะฮะตอนเช้านะฮะส่งเอานมใส่ถังมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถังเนี่ยถูกส่งมาที่ศูนย์นม ศูนย์รับน้ำนม
ค่ะ
ซึ่งจะเอาถังหลายๆถังมารวม
ค่ะ
แล้วส่งมาให้บริษัทเรานะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เกษตรกรมาถึงศูนย์นมเนี่ยนะฮะ ศูนย์นมก็จะต้องมีการตรวจสอบ
ค่ะ
1ขั้นก่อน
ค่ะ
นะว่าผลเชื้อหรือว่าคุณภาพเป็นอย่างไร
ค่ะ
พอผ่านเกณฑ์เขาปั๊บเขาจะส่งมาให้ทางบริษัทเรา
ค่ะ ค่ะเชื้อนี่ดูว่ามีเชื้อโรคอะไรไหม
นะเกณฑ์ครับ ถูกต้องครับ
นะคะ
มีเชื้อแบคทีเรียไหมนะฮะ
ค่ะ
เชื้อจุลินทรีย์เป็นยังไงนะครับ
ค่ะ ในน้ำนมนั้น
องค์ประกอบครบไหมนะฮะ
ค่ะ
มีไขมันไหมนะครับ
ค่ะ
โปรตีนเป็นยังไงนะฮะ
ค่ะ แล้วก็มีเขาเรียกอะไรฮะแลคโตสนี่มันคืออะไรฮะคือตัว
แลคโตสก็คือเป็นเหมือนเป็นสารในนมนะฮะ ก็จะเป็นกึ่งๆน้ำตาลออกมาสกัดมาเป็น
ค่ะ ที่จะให้ความหวาน
ให้ความหวานได้
อ๋อค่ะ
ครับผม
ขั้นตอนแรกนี่ต้องทดสอบคุณภาพตัวนี้ทั้งหมดเลย
ทดสอบคุณภาพนะฮะ ศูนย์นมก็จะต้องดูแลให้เรียบร้อยโดยเกณฑ์ที่เขาใช้เนี่ยนะครับจะเป็นเกณฑ์ที่
ค่ะ
CP Meiji ให้ไป
ค่ะ
ว่าจะต้องผ่านการทดสอบแล้วมีองค์ประกอบแบบนี้แบบนี้นะ ถึงจะส่งมาให้เราได้
อืม แปลว่าถ้าเจอมีเชื้อปนเปื้อนอะไรเนี่ยจะต้องถูกจัดการตั้งแต่ขั้นตอนนี้เลย
ต้องเห็นตรงนั้นแล้วเขาจะต้องคัดออก จริงๆแล้วไม่ควรจะส่งมาให้เราเลย
อ๋อ ค่ะ
พอเขารวบรวมเสร็จปั๊บเนี่ยเขาส่งมาให้เราปั๊บเนี่ยนะครับ
อืม
ทาง CP Meiji เองเนี่ยก็จะมีกระบวนการที่จะไป ทดสอบด้วยเหมือนกันอีกชั้นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้แน่ใจว่าเกณฑ์ที่เราให้เขาไปแล้วเนี่ยพอมาถึงเราแล้วเนี่ยมันเป็นไปตามนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเราก็มีการเช็คให้เรียบร้อยก่อนโดยทางทีม
อืม
quality assurance ของเรานะฮะพอผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราถึงจะเอานมทั้งหมดเนี่ยนะครับเข้าไปผ่านกระบวนการ
ค่ะ
pasteurize
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นกระบวนการฆ่าเชื้อ
ค่ะ
อีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะให้แน่ใจว่าน้ำนมที่เราได้มาเนี่ยมีคุณภาพในระดับที่เราต้องการจริงๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ในกระบวนการพาสเจอไรซ์ตรงนั้นเนี่ยคุณภาพนมจะไม่เสียไป
ไม่เสียครับ
อืม นะคะหลังจากนั้นเมื่อเราได้ ผ่านกระบวนการในการเขาเรียกว่า selection
ครับผม
คัดเลือกเรียบร้อยแล้วจึงจะไปเข้าสู่กระบวนการปรุงแต่งให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์แยก
ครับ ใช่ครับ
ชนิดออกไป
ใช่ครับถ้าจะเป็น นมจืดอย่างเงี้ยนะครับเราก็ผ่านกระบวนการ
ค่ะ
pasteurize นะฮะเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยเราก็สามารถเอาลงบรรจุนะครับแล้วก็เก็บไว้ในอุณหภูมิ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่เหมาะสมแล้วก็ส่งให้ลูกค้าได้ถ้าเป็นนมที่เป็นนมรสชาตินะฮะอย่างเช่นนมเมลอนนะฮะ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นสตรอเบอรี่นะครับหรือว่าจะเป็นช็อกมอลต์นะครับนะฮะก็จะมีเรื่องของการที่ต้องใส่
ค่ะ ค่ะ
ตัวที่เป็น
ปรุงแต่งให้เกิดรสชาติแล้วก็สีต่างๆนี้เข้าไป
ปรุงแต่งเมลอนเข้าไปใช่ ใช่ครับ
บ้านเรามีการสำรวจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์แบบไหนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดอันดับ1 2 3รองลงมา
ตอนนี้นะครับถ้าดูภาพนะครับนมพาสเจอไรซ์ตัวสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นนมรสจืดนะฮะธรรมชาติเนี่ยได้รับการตอบรับที่ดีที่สุดนะฮะ
ค่ะ ของ cp เมจิใช่ไหมคะ
ของ CP Meiji ด้วยแล้วก็ในตลาด
อ๋อเหรอคะ
ภาพรวมด้วยครับ
ค่ะ
นมที่เป็นนมจืดเนี่ยจะยอดขายดีที่สุด
คนนิยมดื่มกันมาก
คนนิยมดื่มครับ
นะคะ
ทั้งดื่มแล้วก็เอาไปผสมอาหารนะฮะเวลาทำอาหารเอาไปชงกาแฟนะครับเอาไปทำเบเกอรี่นะฮะเอาไปทำได้หลายอย่างมากครับ
ค่ะ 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 ค่ะตลาดอย่างของบ้านเราเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์แบบหนึ่งและตลาดต่างประเทศก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าคะหรือว่าความนิยมจะคล้ายๆกัน
ความนิยมจะคล้ายกันครับเพียงแต่ว่าตลาดต่างประเทศอาจจะมีรสชาติที่แปลกออกไปนะฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อย่างที่ฮ่องกงเนี่ยเขาอาจจะมีนมที่เป็นนมรสชาติขิง นะฮะ
ฮะมีด้วยเหรอคะ
มีครับที่ฮ่องกงนะฮะ
ค่ะ
นมที่ใส่ กลิ่นบาเล่เข้าไป
อ๋อ
ก็จะมีแต่ละประเทศก็จะมีของเขานะฮะ
ค่ะ
อย่างของที่เกาหลีก็อาจจะมีที่ฮิตๆกันก็จะเป็นนมกล้วย
นมกล้วยเห็นวัยรุ่นเขาชอบกัน
นะฮะ อย่างไต้หวันก็จะเป็นนมมะละกออย่างเงี้ยครับแต่ละที่เขาก็จะมีความแตกต่างกันออกไป
ค่ะ ค่ะ แต่ของเรานี่ยังเป็นนมจืดอยู่
ของเรานมจืดจะนิยมมากที่สุดนะฮะนมที่เป็นนมรสชาติต่างๆจะเป็นการเพิ่มสีสันมากกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนาดที่ไม่ใหญ่เพราะว่าลูกค้าบางทีอาจจะดื่มนมจืดมากๆเริ่มแบบอยากจะลองหาอะไรทานที่แปลกๆบ้าง
อืม ที่มันแปลกๆใหม่
ก็จะไปมาทานขวดเล็กๆที่เป็นนม
ๆค่ะ
ที่มีรสชาติแปลกออกไปนะฮะ
ค่ะอันนี้คือเรียกว่าเป็นการตอบสนองรสนิยมของลูกค้า
ใช่ครับ
แต่ละทีนี้ถ้าเราจะพูดถึงจุดเด่นของแต่ละผลิตภัณฑ์
ครับ
เช่นอย่างของ cp เมจิเองเนี่ยนะคะเราเห็นว่าตอนหลังๆเนี่ยจะมา มีโฆษณาตัวบัลแกเรียนี้เยอะมาก
ใช่ครับ ครับผม
นะคะจุดเด่นของมันนี่คืออะไรคะ
ของตัวบัลแกเรียเองเนี่ยนะครับจุดเด่นของเขาเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของ การที่จะช่วยทำให้สุขภาพดีในองค์รวมเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าบัลแกเรียเนี่ยนะครับเรามีจุลินทรีย์สายพันธุ์บูคาริคัสแลคโตบาซิลัสซึ่งเป็นจุลินทรีย์สายพันธุ์ที่เอามาจากประเทศบัลแกเรีย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นจุลินทรีย์ที่ถูกค้นพบเมื่อ 2,500 ปีที่แล้ว
โอ้เก่าแก่มาก
นะฮะแล้วก็คนที่พัฒนาสายพันธุ์ต่อมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ได้รับรางวัล Nobel Prize ด้วย
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นจุลินทรีย์ที่ ดีต่อสุขภาพมากนะฮะจะเห็นได้ว่าคนที่บัลแกเรียเนี่ยนะฮะทานจุลินทรีย์แบบนี้เข้าไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เห็นว่าคนส่วนใหญ่เขาจะอายุยืน
ค่ะ
นะ90 100 100 อัพกันเยอะพอสมควร
ค่ะ เขาเราเอาของเขามา
เราเอาจุลินทรีย์ตัวนี้ครับที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในการที่จะช่วยให้ร่างกายมีสุขภาพที่ดีมีอายุยืนเข้ามา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นองค์ประกอบหลักในโยเกิร์ตบัลแกเรียของเรานะครับ
อืม
ซึ่งเราก็ได้ นำเสนอสินค้านี้ได้ประมาณสักเกือบ2 ปีแล้ว
ค่ะ
นะซึ่งก็ยังเป็น ยอดขายก็ยังเป็นผู้นำในตลาดอยู่นะครับ2ตัวนี้
ค่ะ
กระบวนการที่จะทำบัลแกเรียออกมาเนี่ยก็ไม่ใช่กระบวนการทั่วไป
ค่ะ อืม
เป็นกระบวนการที่ต้องทำพิเศษมีระบบการ บ่มนะฮะ โยเกิร์ตที่ไม่เหมือนวิธีทั่วไป
อ๋อเหรอคะ
อุณหภูมิไม่เหมือนทั่วไป
บ่มไม่เหมือนกัน
บ่มไม่เหมือนกันอุณหภูมิไม่เหมือนกันวิธีการทำไม่เหมือนกันเลย
ถ้าเที ยบกับโยเกิร์ตถ้วยอย่างเงี้ยค่ะถ้าเทียบกับโยเกิร์ตถ้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ โยเกิร์ตถ้วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เมื่อเทียบกับของตัวบัลแกเรียนะฮะ
ค่ะ
บัลแกเรียเนี่ยนะครับเราจะต้องเอาน้ำนมนะฮะ
ค่ะ
ใส่เข้าไปก่อน
อ๋อค่ะ
ทีละถ้วยเลยนะฮะแล้วไปบ่มทีละถ้วย
อ๋อ อ๋อ
นะฮะ
พิถีพิถันมาก
ถึงจะออกมาเป็นเซตโยเกิร์ตหรือเป็นโยเกิร์ตที่เป็นคงรูป
อ๋อค่ะ
ส่วนถ้าเป็นโยเกิร์ตแบบนิ่มเราเรียกว่า soft โยเกิร์ตนะฮะหรือเป็น
ค่ะ
cup โยเกิร์ตเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะเอานมเนี่ยใส่เข้าไปในแท้งใหญ่
อืมๆ
แล้วก็บ่มในแท้ง
ค่ะ
แล้วถึงเวลาเนี่ยก็จะมีถ้วยวิ่งเข้าไปตามสายพานแล้วเขาก็จะหยอดลงมา
อ๋อค่ะ
นะฮะนั้นวิธีการจะไม่เหมือนกันเลย
ค่ะ
แล้ววิธีการที่เราทำตัวเซตโยเกิร์ตอันนี้เนี่ยจะเป็นวิธีการที่ค่อนข้างจะ
ค่ะ
ซับซ้อนมาก
อืม
ต้องมีการทำนวัตกรรมในเรื่องของ process ในเรื่องของ production เยอะมากซึ่งตรงนี้นะเราต่อยอดความแข็งแกร่งแล้วก็เทคโนโลยีมาจากทางญี่ปุ่น
ค่ะ อืมค่ะ
ใช้เวลานานครับกว่าจะทำรายการผลิตอันนี้ได้
ค่ะ เราปัจจุบันนี้เรามีการสำรวจไหมคะว่าคนไทยเราเนี่ยมีนิสัยชื่นชอบการรับประทานโยเกิร์ตมากน้อยแค่ไหน
ไม่ใช่เฉพาะคนไทยครับคนในเอเชียนะฮะมีการรับประทานโยเกิร์ตเพิ่มขึ้นนะฮะมีผลสำรวจออกมาแล้วเนี่ย6ใน10ครอบครัวนะฮะที่มีลูกนะฮะมีเด็กนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
รับประทานโยเกิร์ตและนมเปรี้ยวมากขึ้น
อันนี้คือ
กว่า 3ปีที่แล้วเยอะมาก
ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย
ในภูมิภาคเอเชียรวมถึงจีนรวมถึงอะไรด้วยครับ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ
คนไทยรวมด้วย
คนไทยด้วยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการบริโภคตรงนี้เนี่ยมันก็จะมากขึ้นไปเรื่อยๆ
ด้วย ค่ะ อืม
นะครับถ้าเราไปดูในต่างประเทศหลายๆประเทศ
ค่ะ
ยกตัวอย่างสิงคโปร์ฮ่องกงนะฮะ
ค่ะ
ญี่ปุ่นเองก็ดีเนี่ยจะเห็นว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์นมจะใหญ่มากใน shelf ในห้างร้านเขาน่าจะใหญ่มากแล้วก็จะมีส่วนผสมของโยเกิร์ตและนมเปรี้ยวค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะนิดหนึ่งอันนี้เป็นความสงสัยส่วนตัว คือญี่ปุ่นเองเนี่ยเราก็เห็นว่าเขาจะมีผลิตภัณฑ์นมที่หลากหลายชนิดมากเลย
ครับผม
แต่ทำไมเขาถึงสนใจมาจับมือกับเรา
อ๋อครับคือการที่จะเลือก partner ในแต่ละประเทศเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ค่ะ
นะฮะอันนี้เนี่ยเป็นในระดับของผู้บริหารระดับสูงนะฮะท่านประธานธนินท์ เจียรวนนท์เองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ท่านประธานอาซาโน่จากทางญี่ปุ่นเองเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยก็มีการมาพบกันนะครับแล้วทีนี้เนี่ยในเรื่องของแนวความคิดวิสัยทัศน์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทั้งสองท่านเนี่ยเน้นเรื่องคุณภาพ
อ๋อสอดคล้องกันเลย
เน้นเรื่องคุณภาพสินค้าทุกอย่างที่ทำต้องมีคุณภาพดี
ค่ะ
และต้องตอบโจทย์ผู้บริโภค
อ๋อค่ะ
พอมีวิสัยทัศน์มีแนวคิดเหมือนกันปั๊บเนี่ยการทำงานในระดับที่เป็นบริษัทเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะง่ายขึ้น
อืม
มองภาพเดียวกัน
ค่ะ
นะมุ่งไปในทิศทางเดียวกันกลยุทธ์แผนงานไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของวิสัยทัศน์ที่ตรงกัน
อืม ค่ะ อ๋อ
แล้วทั้งคู่ก็ต้องตอบโจทย์คนไทยว่าทำยังไงให้คนไทยเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น
ค่ะ อืม
มีอาหารนมที่พร้อมครบที่ดีขึ้น
ค่ะ
ครับ
ก็เลยเกิดเป็นความร่วมมือ
ครับผม
กันขึ้นมาตรงนี้
ใช่ครับ
นะคะทีนี้กลับเข้ามาค่ะ ในตลาดต่างประเทศในแต่ละประเทศที่ฉันเชื่อว่าความต้องการน่าจะไม่เหมือนกัน
ครับถูกต้องครับ
นะคะลองวิเคราะห์ให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ถ้าเรามองภาพในประเทศ ในกลุ่ม AEC นะครับถ้าเรามองไปที่
ค่ะ
สิงคโปร์ฮ่องกงนะฮะ
ค่ะ
หรือว่าประเทศมาเลเซียก็ดีนะฮะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นกลุ่มประเทศที่ มีวัฒนธรรม
ค่ะ
ในการบริโภคนมและโยเกิร์ตสูงกว่า
อันนี้เราจัดไว้ในเซตกลุ่มเดียวกัน
ในกลุ่มแรกเลยเนี่ยเป็นกลุ่มแรกมีวัฒนธรรมอยู่แล้วแล้วก็บริโภคสูงอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะฮะอย่างคนไทยเนี่ยนะครับบริโภคผลิตภัณฑ์นมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ12หรือถึง14กิโล
ค่ะ ไทยลาวกัมพูชาเวียดนาม
ต่อคนต่อปี ไทย ลาวกัมพูชาเวียดลาวกัมพูชาเนี่ยจะยิ่งน้อยกว่าเมืองไทยนะฮะการบริโภคเวียดนามจะสูงขึ้นมาหน่อย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อเวียดนามจะสูงขึ้นมา
กลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มประเภทที่ความบริโภคค่อนข้างเยอะประมาณ 60-90 กิโลต่อคนต่อปีจะเป็น
ค่ะ
สิงคโปร์มาเลเซีย
ค่ะ
ฮ่องกงนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะตามมานะฮะจะเป็นอินโดนีเซียนะฮะเวียดนามที่บริโภคเยอะนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
ฟิลิปปินส์ก็บริโภคเยอะ
ค่ะ
และสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มประเทศที่ เล็กๆหน่อยหน่อยหนึ่งนะฮะหมายถึงว่ากลุ่มบริโภคจะน้อยมากนะครับจะเป็น
อืม
กัมพูชา
ค่ะ
ลาวเนี่ยก็จะน้อยนะครับ
ค่ะ อืม
พม่าก็ยังน้อยอยู่
ค่ะอันนี้มันก็จะส่งผลเราจะเห็นได้ถึงดูได้จากรูปร่าง
ก็จะ
ร่างกายของประชาชนในแต่ละประเทศนั้น
ใช่ครับแล้วก็ดูในเรื่องของการบริโภคเนี่ยนะครับจะมากจะน้อยเนี่ยมันก็มีหลายองค์ประกอบครับอีกองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญก็คือเราต้องไปดูว่าประเทศเหล่านั้นอย่างเช่นลาวกัมพูชาเนี่ยพม่าเนี่ยเขาไม่มีจำนวนโคนมที่เยอะเพราะฉะนั้นปริมาณน้ำนมดิบเขาก็จะน้อย
อืม ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
เขาก็จะมีน้ำนมดิบที่จะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์อย่างนี้เนี่ยน้อยมาก
ค่ะ ค่ะ
นะในขณะที่
คือเขาไม่มีการผลิตของเขาเองใช่ไหมคะ
เขามีแต่ว่ามันจำนวนวัวหรือจำนวนโคจะน้อยมากเพราะฉะนั้นการผลิตของเขาเองเขาจะต้องสั่ง
อืม ค่ะ
สั่งเข้ามาขาย
อ๋อค่ะ
พอสั่งเข้ามาขายเนี่ยสินค้าราคาก็จะแพงขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสินค้าราคาแพงโอกาสที่เขาจะไปบริโภคมันก็น้อยลง
ค่ะ
นะฮะเขาก็อาจจะต้องเลือกโปรตีนที่ไม่ใช่เป็นโปรตีนนมละอาจจะเป็นเรื่องไก่เรื่องไข่เรื่องหมูอะไรมากกว่าไม่ใช่นมนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ แต่เรื่องของความเชื่อหรือค่านิยมก็ไม่ได้เป็นอุปสรรค
ไม่ได้เป็นอุปสรรคครับ
อืม
นะฮะถ้าเราไปมองภาพ กลุ่มที่2นะฮะจะเป็นกลุ่มที่
ค่ะ
ดื่มบริโภคเยอะขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะอินโดนีเซียเวียดนามเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาเริ่มพัฒนาอุตสาหกรรมวัวนมเยอะแล้วนะเวียดนามเนี่ยรัฐบาลเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่สร้างเมกะฟาร์มขึ้นมาเพื่อให้คนดื่มนมมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม เทียบกับไทยล่ะคะ
เทียบกับไทยเนี่ยเขาสูงกว่าเรา นะฮะแต่ไม่เยอะ
อ๋อหมายถึงกระบวนการผลิตเหรอคะ
อ๋อกระบวนการผลิตเนี่ยผมเชื่อว่าเราไม่แพ้เขา
อ๋อโอเคแต่
แต่ว่าถ้าเทียบกับปริมาณ
การ
ที่บริโภคเนี่ยผมว่าก็น่าจะสูงกว่าเราเล็กน้อยนะครับ
ดื่มอืม ค่ะ
แต่ถามว่า ถ้าเป็นอินโดนีเซียกับเวียดนามแล้วเนี่ยนะครับเขาเริ่มพัฒนาขึ้นมาเยอะในอนาคตเขาอาจจะมีสิทธิ์ที่จะแซงเราได้เพราะอุตสาหกรรมเขาจะใหญ่กว่าเรา
อืม ค่ะ
ประชากรเขาก็เยอะกว่าเรานะ
เรามองมุมนี้ไงคะ
ก็เราก็มองว่ามันเป็นโอกาสครับ
ค่ะ
เพราะว่าในเรื่องของวัวนมเองเนี่ยนะครับ ถ้าเราสามารถผลิต วัวน้ำนมโคมาได้มากขึ้นเนี่ยเราก็จะสามารถส่งออกไปให้เขาได้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่จะต้องกลับมาทบทวนกันนะฮะว่าภาคเอกชนกับภาครัฐจะช่วยกันได้อย่างไรที่จะเพิ่มจำนวนวั
อืม ค่ะ ค่ะ
วนมนะเพิ่มน้ำนมดิบเมืองไทย
ค่ะ ค่ะ
ผลิตแล้วส่งไปขายในประเทศเหล่านี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยตื่นตัวในเรื่องของการบริโภคนมอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ส่วนกลุ่มแรกที่เป็นสิงคโปร์ฮ่องกงเนี่ยเขาอะไม่มีฟาร์มหรอกครับ
อืม
ไม่มีโรงงานหรอกครับ
ค่ะ
เพราะว่าประเทศเขาเล็ก
ค่ะ
แต่เขาเป็นประเทศที่มีสถานะทางเศรษฐกิจที่ค่อนข้างดี
อา
เขามีเงินที่จะจับจ่ายใช้สอยเขาสามารถสั่งสินค้าเราไปขายได้
ค่ะ ทำยังไงที่เราจะตีแตกเข้าไปตรงนี้ให้ได้
เราจะเข้าไปได้ยังไง
ถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันต่อถึงความสำคัญในเรื่องนี้กันสักครู่ค่ะ
ครับ ครับ